วันนี้เราจะมาใส่รูระบายน้ำกันนะครับ สำหรับถัง200ลิตรถังพลาสติกนะครับ เราจะมาหาตำแหน่งก่อนให้มันสูงจากตูดขึ้นมาประมาณ2ข้อนิ้ว ประมาณนี้นะ แล้วก็ วงกลมไป แล้วเราค่อยเจาะทีหลังนะ พอได้วงแล้วปุ๊บเราก็เจาะ
เสียงดังมัน ช้าไหมครับ
ใส่ลงไป ทีนี้เราจะมาเชื่อมกันนะครับ ชื่อดูไม่ดูเลย ล้มลมมีไหม ร้อนอยู่แล้ววะ
มันจะสูงเขาไหมเนี่ย
ฮะ ไม่โดน โอเคแค่นี้ก็เสร็จแล้ว รอเย็น สัก1 ชั่วโมงครับเพราะมันถึงจะใช้งานได้เพราะตอนนี้มันร้อนอยู่
อืม เออร้อนจริงๆด้วย
สมมุติเราไม่ต้องการใช้นะครับเราจะมีจุกตัวนี้ ของมันให้ด้วย ขนาด1 นิ้ว ถ้าเราไม่ต้องการใช้ก็จะเป็นลักษณะนี้ เราจะให้เขาดูกัน ไม่รั่วแน่นอน
อืม